กำลังทำหมูอยู่หมูดิบครับแกไม่ได้กินข้าวแกก็อยากกินเนื้อแกยิบกินเองเลยครับแกกินปุ๊บอาการแกนะคือมันมันติดคอแกหมดสติไปเลยนะครับเลยเรียกร้องกันว่าโทรตามรถพยาบาลเนี่ยอย่างนี้นะครับ
โอ้ยแกเป็นอะไร
ติดคอนานไหม ทวีกิจก็ได้ครับ หรือหรือไม่ก็ยูเทิร์นโรงอ่าโรงเรียนพิมพ์รัฐก็ได้ครับ ครับผมครับผม เอาออกไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนถ่าย อย่ามุดเด้อ
ไม่นานหรอกพี่
นานหรอ
แป๊บเดียว
ครับประมาณถ้าก่อนพี่มาประมาณยี่สิบนาทีน่าจะถึงอยู่ครับประมาณนี้เลย พอหามแกออกจากนี่ไปตรงนี้ ก็ไม่นาน จะไปเสร็จเลยที่แกก็ขอกินแต่แกยิบกินเอง
อืม
คือแกยิบโดยที่ว่าไม่รู้ว่าแกกินกระดูกกินอะไรแบบไหนไม่รู้
ชิ้น ชิ้นใหญ่ไหม
ไม่รู้คือกันครับผมไม่รู้
ไม่รู้คือไม่รู้แต่ว่าแกถือน้ำจิ้มมาแกอยากกินนะครับ
อ๋อ
แล้วแกกินปุ๊บอาการแกนะคือมันมันติดคอแกว่าให้เพื่อนทุบหลังให้ พอทุบหลังทุบหลังทุบหลังเขาพักก็ทุบทุบเบาๆคือว่าหยอกกันลอกกันนะพี่แล้วทีนี้ก็คือพอแกมันหมดแรงก็ห้ามแกไปนอนแล้วก็ช่วยกันที่แกหมดสติไปเรื่อยนะครับก็เลยเรียกร้องกันว่าเออช่วยโทรตามรถพยาบาลเนี่ยอย่างนี้นะครับพี่หมู
อืม
กำลังกำลังทำ
ดิบครับ
หมูดิบเลย
ครับกำลังทำหมูอยู่หมูดิบครับ
แล้วชิ้นส่วนนั้นเป็นชิ้นส่วนของอะไรของหมู
ไม่รู้ว่าแกจะกินต้นส่วนไหนผมก็ไม่รู้คือแกยิบกินเองเลยครับ
ยังเหมือนซอย
อ๋อ
ครับคือทำแค่แล้วเรียบร้อยแล้วแกถือถ้วยมา
ยังเป็นตัวอยู่
คือฆ่าหมูเสร็จแล้วใช่ไหม
จิ้มมาแก ครับครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้หั่นเป็นชิ้นด้วย
ครับยังไม่หั่นเป็นชิ้น
ยังก็เป็นตัวอยู่กำลังกำลังจะเละออก
แกก็หยิบจากตัวน่ะไปเลย
ครับแกครับจัดตัวมากินเลย
ก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนที่แกหยิบ
ถือ
ครับ
ออกไปแล้วมัน
ถือถ้วยน้ำ
ครับ
หลุดออก
พริกมาแล้วก็หยิบกิน
ครับครับ นี่
แล้วตอนที่ทุบทุบหลังนี่มีอะไรหลุดออกมาไหม
มีเนี่ยออกมาตอนหนึ่งครับ
มีเนื้อออกมาชิ้นหนึ่ง
ชิ้นใหญ่ไหมจุดไหน
ครับชิ้นประมาณโป้มือนะเอ๊ะแต่ว่า
เพราะว่าทำมาเลยมาทำ
เพิ่งจะมาทำเดี๋ยวมีงานนี่นะครับ
ก็แกมาเองอ่ะแกนั่งอยู่มันแกมาเองเดินมาหา
ครับ
แต่ปกติพวกพี่ไม่ได้กินหมูดิบกัน
ครับไม่ได้กินกัน
ไม่ได้กินครับ
อยู่ๆแกก็นึกอยากกิน
ครับ
แกเดินมาเอง
เพราะว่าเก
อ๋อมีถ้วยน้ำจิ้มมาด้วย
ครับเกมาช่วยงานแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ
มา
แล้วเกก็เลยอยากเกไม่ได้กินข้าว
ว่า
ครับเกก็อยากกินเนื้อ
แล้วแกเป็นอะไรกับคนตาย
เป็นพี่น้องกันเครือญาตินะครับเครือญาติเครือญาติเพื่อนบ้านนี่แหละครับตกตรงนี้เลยครับ
เออยาก
เพราะว่ามันมีแค่มีแค่ที่เราทำหมูเซ็ตแกนั่งหันหน้าไปนี่ครับ
คือตอนข้อนี่ออกมาชิ้นหนึ่ง
ครับออกมาชิ้นหนึ่ง
ไม่แน่ใจกันเพราะผมหลังหลังหลัง โอเค
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ